ตอนนี้นะคะจอยอยู่กันที่สนามแข่งรถปทุมธานีสปีดเวย์ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นครั้งแรกกับการทดลองขับ Isuzu D-Max Magic Eye 2023 นั่นเองค่ะ ไปดูกันว่ามันจะมีอะไรเจ๋งๆ มีอะไรเพิ่มขึ้นมาใหม่ถ้าอยากรู้ตามใจมาค่ะ ไปกัน
เปลี่ยนแปลงของตัว Isuzu D-Max รุ่นใหม่นี้นะฮะก็ชัดเจนมากนะครับคือการ ใช้เทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับเรามีการติดตั้งนะครับตัวกล้องคู่หน้านะฮะ 3D Imaging Stereo Camera นะครับซึ่งก็เป็นที่มาของคำว่า Magic Eye นั่นเองนะครับเพื่อ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปทดลองขับรถจริงกันนะคะ ตามใจมาเลยค่ะ นี่คันไหน
อ๋
ระยองค่ะ
อระยองเป็นระยองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ได้ครับสีเทาเลยครับ
สีเทานะคะโอเค ตื่นเต้นตื่นเต้น ตอนนี้นะคะคันที่จอยเนี่ยได้มา test วันนี้นะคะจะเป็นรุ่นของ V-Cross นะคะเป็น 4x4 นะคะ 3.0 นะคะก็จะมีเพิ่มในเรื่องของตัว ADAS นะคะเหมือนเป็นดวงตาอัจฉริยะเป็นกล้องคู่หน้านะคะก็จะช่วยให้ ความแม่นยำในการจับวัตถุข้างหน้ารถนะคะได้ในมุมกว้างแล้วก็แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองกันนะคะเพราะตัวนี้ใส่เข้ามาปกติมันจะมีใน MU-X แต่ว่าตอนนี้ใส่มาให้ในรุ่นกระบะนะคะตัวท็อปสุดทั้ง V-Cross แล้วก็ตัว Highlander นั่นเองนะคะ นี่เป็นครั้งแรกของการทดลองขับนะคะที่สนาม
โอเคไหมครับถ้าโอเคชูนิ้วโป้งไปได้เลยครับ
โอเค ไปเลยค่ะ ไป อันนี้คือขับฟรีสไตล์ก่อนนะเนาะ
ครับได้เลนซ้ายไปทางนี้เลยครับแล้วก็ พอเลี้ยวขวาเสร็จก็จะเป็นช่วงทางตรงอันนี้เรา
ลองเร่ง speed ได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับผม ก็ชิดซ้ายนิดนึงนะครับแล้วก็เข้าสลาลอมนะครับ
ระบบเบรกนะคะ โอเคค่ะอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ซ้ายใช่ครับ
นี่คือการเข้าโค้งนะคะ
ตบกรวย
ด้วยความเร็วที่40นะคะ
โอเคแล้วก็ เลี้ยวขวาต่อเลยครับ
เวลาเข้าโค้งเนี่ยคือแบบรู้สึกว่าน้องแบบมีความนุ่มนะคะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันจะหลุดโค้งหรืออะไรแบบนี้นะด้วยความแชสซีของคันนี้คือใหญ่มากค่ะแชสซีใหม่
รอบที่2จะมี test ระบบ ACC นะครับ
เราจะไป test ระบบกันนะคะที่จะบอกว่าจะพาไปดูความเจ๋งแล้วก็มีระบบอะไรมาใหม่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยแหละค่ะกำลังจะไปพิสูจน์กันเราจะเซตความเร็วแล้วใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเซตความเร็วที่ 40 นะครับ
กดไปเหยียบไปที่40ก่อนใช่ไหม
กด ได้ครับ ACC ล็อกครับ
อันนี้คือเราไม่ต้องแตะ
ไม่ต้องแตะเราปล่อยเท้าออกจากคันเร่งได้เลยนะครับเอาเท้าออกมาได้
ตอนนี้นะคะไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะคะประคองแค่พวงมาลัยนะคะน้องขับตามคันข้างหน้าอยู่นะคะ พอคันข้างหน้าเพิ่มความเร็วน้องก็จะ เพิ่มตามอันนี้เขาพี่เขาลดความเร็ว
ถ้าเราลดข้างหน้าลดความเร็วเราก็จะลดความเร็วตามนะครับอันนี้เราอยู่ในโค้งเราก็ยังสามารถจับรถคันข้างหน้าได้อยู่นะครับ
แปลว่าระยะในการจับของเขาเนี่ยก็คือ
ค่อนข้างกว้างนะครับก็ เดี๋ยวข้างหน้านี้เขาจะลองทดสอบหยุดดูนะครับดูว่ารถเราจะหยุดได้หรือเปล่า
พี่เขาเบรกแล้ว น้องหยุดนะคะ เนี่ยรถเราหยุดตามคันข้างหน้าเลยนะคะโดยที่เราเนี่ยจะไม่ได้เหยียบเบรกเลยนะพอออกตัวเสร็จปุ๊บ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งค่ะขับตามคันข้างหน้าเลย
ถ้าขับในเมืองก็จะไม่ต้องเมื่อย
นิดนึงแหละเนาะ
ข้างหน้าหยุดจะติดไฟแดงหรือว่ารถขยับตัวช้าอะไรอย่างนี้เราก็
แล้วเวลาแบบว่าถ้าเกิดว่าเราล็อกไว้ใช่ไหมแล้วคนนี้เปลี่ยนเลนไปมีคันใหม่มา นางก็จับคันใหม่ถูกต้อง
ก็จับคันใหม่ได้ใช่
แล้วก็เราจะขับไปชน
ออกขวาซ้ายนี่
ไปขาว
แล้วก็เหยียบสัก20ก็ได้ครับแล้วก็ปล่อยคันเร่งเลยนะครับไม่ต้องแตะเบรก
สัก 20 นะคะ
พอครับ ปล่อยไหลไปเลยนะครับ
ปล่อยแล้วนะคะ
อันนี้เขาล็อก target ได้แล้ว
หนูลูก
<laughs> เดี๋ยวเราเหยียบเบรกนิดนึงครับเหยียบเบรกนิดนึง
อย่าเบรกนิดนึงโอเค
โอเคแล้วก็ถอยหลังออกนะครับ
ประมาณนี้นะคะ
ครับ
ชึบ ตื่นเต้นมาก บอกเลยว่าเมื่อกี้ที่จะบอกว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนพาไปดูอะไรทุกคนเห็นในคลิปนี้หมดแล้วนะคะว่ามันสุดยอดเลยสุดยอดจริงๆนะคะ โอเค และบริเวณนี้นะคะจะมีรถนะคะโชว์ทั้งหมดคือ3รุ่นก็จะมี V-Cross นะคะ Highlander แล้วก็เป็น Mu X นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูรุ่นแรกกันเลยดีกว่า นี่เจ้าคันยักษ์คันนี้นะคะจะเป็น V-Cross นะคะเป็นตัว 4x4 นั่นเองนะคะเครื่อง 3.0 ค่ะมาด้วยสีเทา i-Line OPEC นั่นเองนะคะนี่กระจังหน้าเหมือนเดิมค่ะนะคะกระจังหน้าเป็นสีนะคะ two-tone นะคะมาพร้อมชุดสเกิร์ตนะดูบึกบึน ไฟนะคะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์มี daylight ด้วยนะคะด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่แยกโคมกันนะคะ นี่ชุดแต่งของเขาก็คือจะมีเขาเรียกว่าเป็นซุ้มล้อนะคะเพิ่มความบึกบึนแล้วก็ ล้อเท่เหมือนเดิมยังมาสไตล์เท่เหมือนเดิมนะคะเป็นล้อขนาด18นะคะเป็นสีดำนั่นเองไฟนะคะตัวกระจกข้างก็จะเป็นสีดำแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกข้างด้วยนะคะ บันไดข้างนะคะก็ยังเป็นคุมโทนมาเลยนะคะบันไดข้างแล้วก็มือจับนะคะนี่มือจับก็คุมโทนเหมือนกัน ไปดูข้างหลังกัน นี่เป็นอีกหนึ่งชุดแต่งนะคะ ของ V-Cross เราเพิ่มความบึกบึนก็จะมีตัว ซุ้มล้อข้างหลังแล้วก็มีชุดแต่งเพิ่มเข้ามานะคะไฟท้ายมาดูไฟท้ายสวยมาก คุณเธอ นี่นะคะไฟท้ายตรงนี้เป็นโคม LED นะคะ แบ่งเป็นแบบ clearance แบบนี้ คุณพี่ เท่เท่มากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็คือ เป็นเขาเรียกว่ากันชนท้ายนะคะทำให้แบบแบ่งชั้นแบบนี้เหยียบขึ้นสบายนะคะ แล้วก็มือจับฝาท้ายนะคะ เป็นสีดำด้วย แล้วก็จะมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนั่นเองนะคะมาแอบลองไหมลองเปิดไหม นี่ ข้างหน้าตัวกระบะท้ายนี่ใส่กระบะ liner มาให้แล้วนะคะ และนี่เป็นภายในนะคะของ V-Cross คันนี้ค่ะ ภายในเนี่ยจะหุ้มหนังนะคะเบาะคุณพี่จ๋าดูเบาะค่ะ นี่เบาะเป็นเบาะ Coolmax นะคะ สัมผัสนุ่มเป็นโทนสีดำน้ำตาลคุมโทนมานะจ๊ะ แล้วก็ฟังก์ชันที่เขาเพิ่มเข้ามานั่นก็คือ ADAS นะคะ กล้องคู่หน้านี่เขาจะเป็นแบบว่าสเตอริโอนะคะ เป็นกล้องคู่หน้าแบบนี้นะคะทำให้การตรวจจับวัตถุข้างหน้าเนี่ยได้แม่นยำแล้วก็กว้างขึ้นนั่นเองนะคะ หน้าจอยังเป็นขนาด 9 นิ้วอยู่นะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นหน้าจอสัมผัส นะคะแอร์ปรับแยกซ้ายขวานะคะได้นะพวงมาลัยนะคะ multifunction เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ บอกว่าปรับไฟฟ้าได้อยากลองเดี๋ยวขึ้นไปนั่งปรับให้ดู พอขึ้นมานั่งแล้วคือแบบสบายมากนะคะ เบาะยังมีความแบบว่าโอบกระชับนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปรับไฟฟ้านี่สไลด์ สไลด์โชว์นะคะแบบปื๊ดนี่ แล้วก็มีความแบบ เพิ่มยกลงเนี่ยทำให้เวลาปรับเบาะง่ายสบายนะคะฝั่งคนขับ ส่วนพวงมาลัยจ้า ปุ่ม multifunction เหมือนเดิม แต่ว่าเราเพิ่ม Adaptive Cruise Control เข้ามานะคะ ในรุ่นของตัวกระบะนั่นเองนะคะ จะเป็นตรงนี้ นี่ อันนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะคะ และอีกหนึ่งรุ่นนะคะก็คือตัว Highlander นั่นเองนะคะ ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ก็คือตัว ADAS นั่นเองนะคะ ใส่มาในรุ่นนี้เหมือนกันนะคะ ภายในของเราก็ยังจะหรูหราเหมือนเดิมนะคะหรูหราเหมือนเดิมเบาะ Coolmax เหมือนเดิมพวงมาลัยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ คือยังคงความหรูหราไว้นะคะ จะมีในเรื่องของกล้องคู่หน้านะคะ จะเป็น ADAS เพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีก ฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็น Adaptive Cruise Control นะคะ เข้ามาให้ในรุ่น Highlander ของเราด้วยค่ะ สะดวกสบายนะเธอไปลองมาแล้ว สำหรับ Highlander ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกรุ่นหนึ่งซึ่งรุ่นนี้แบบรอคอยมาก ฉันตั้งใจมาเพื่อรุ่นนี้เลยนะคะ นั่นก็คือรุ่น New Mu X ของเรานั่นเองค่ะสำหรับ Mu X นะคะคันที่อยู่กับจอตรงนี้นะคะ นี่ก็คือสีใหม่ของเรานะคะนั่นก็สีที่เรียกว่า Glacier Blue Mica หรือน้ำเงินไมก้านั่นเองนะคะ ดูในรูปว่าสวยแล้วดูในวิดีโอว่าสวยแล้วนี่ค่ะ สีรถจริงสวยมากนะคะ ไปดูจุดแรกกันเลยค่ะว่า Mu X คันนี้มีตรงไหนเปลี่ยนบ้างนะคะ นี่เลยกระจังหน้านะคะ กระจังหน้ารุ่นนี้จะเป็นสีนะคะ Black Chrome นั่นเองนะคะ เปลี่ยนมาใหม่นะคะนี่เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ชุดแต่งรอบคันนะคะ เป็นสี Magnetite Grey นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าตรงไหนบ้างก็อย่างเช่นสีตรงนี้นะคะ แล้วก็ เป็นด้านข้างนะคะ ตรงกับบันไดข้างชุดแต่งทั้งคันในรอบคัน ไม่เท่านั้นค่ะไม่เท่านั้นนี่ค่ะล้อเป็นล้อลายใหม่นะคะ R 20ก็คือขอบ 20 นั่นเองนะคะ เป็นสี Magnetite Grey เหมือนกัน กระจกมองข้างก็เป็นสีเทาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองนะคะ ไปดูท้ายไปดูท้าย นี่คือไฟท้าย ไฟท้ายยังคงคอนเซปต์ความหรูหรานะคะ เป็นโคมสีเทาดำนั่นเองค่ะ จอยได้กุญแจของรถคันนี้มาแล้วค่ะ เพราะว่าอยากจะมาทดสอบอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ที่ใส่มาให้ในรุ่น MU-X รุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือ Smart Tailgate with Step Sensor นั่นเองค่ะ เป็นการเปิดฝาท้ายนะคะ อัตโนมัติโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องมากดที่ปุ่มตรงฝาหรือว่าตรงกุญแจนะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูกัน แต่ว่าเงื่อนไขของการใช้ของเขานะคะยังมีอยู่ 3 อย่างนั่นเองค่ะ 1 ก็คือรถต้องดับนะคะ 2 ก็คือรถเนี่ยต้องล็อกด้วยและข้อที่ 3 ก็คือกุญแจต้องอยู่กับตัวของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดู ตอนนี้นะคะรถจอดอยู่นะคะ ดับเครื่องแล้วนะคะ ล็อกน้องหน่อย นะคะ แล้วก็กุญแจอยู่กับตัวจอยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่ มาแล้วเปิดขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เปิดอัตโนมัติแบบนี้เลย เป็นความสะดวกสบายอีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่ใส่มาให้ในรุ่น MU-X ของเรานะคะ สมมติว่าเราเนี่ยใส่ของ เก็บของเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ เราสามารถปิดได้จากปุ่มตรงนี้นะคะ หรือว่าจะอัตโนมัติก็ได้นะคะ ถอยออกมานิดนึงนะคะ นี่ แล้วก็ก้าวออกมานะคะ น้องจะปิดให้อัตโนมัติ นี่ เป็นไง เป็นไง สบายไหม เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ MU-X อีกหนึ่งสินค้า อยาก เลย ซึบนี่เลยค่ะ ภายในอันโออาและก็หรูหรานะคะ มาพร้อมกับโทนสีใหม่นั่นเองนะคะ เบาะจ้า อันนี้มาในสไตล์สีแบบเขาเรียกว่า macchiato นี่มันจะคนละสีกับตัวเดิมนะคะ ให้ดูก่อน ยังมีความ soft ความนุ่มเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ยังเป็นเบาะ Coolmax ลดการดูดซับความร้อนเหมือนเดิมค่ะ และตัวนี้นะคะคือ New Isuzu X Series มันมิดใหม่นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับสีใหม่นะคะ ก็คือเทาไอไลน์โกเฟกนั่นเองนะคะ นี่ให้ดูก่อน เปิดสีมาคือสวยมากนะคะความพร้อมกับด้านหน้า ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าและก็สติกเกอร์นะคะ กระจังหน้าเนี่ยเป็น Garnet Red นะคะ ก็จะเป็น two-tone ดำแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านล่างมาเป็นใหม่นะคะ สเกิร์ตนี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นลาย Kevlar นะแล้วก็สติกเกอร์ค่ะคาดหน้าลายใหม่นะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์ความเป็น X ของเราก็คือมีสัญลักษณ์ X อยู่ด้านหน้านะคะ พร้อมเพิ่มความสปอร์ตของเรานั่นเองนะคะ ให้ดูก่อนฟุ๊บนี่ ล้อนะคะยังจะเป็นล้อนะคะ ขอบ 16 สีดำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีตาอีซูสีแดงตรงนี้ด้วยนะคะยังคุมโทนดำแดงอยู่นะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังค่ะ นี่ข้างหลังนะคะไฟของเราจะเป็นโคม LED แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ นี่ค่ะสเกิร์ตหลังสเกิร์ตหลังของเรานอกจากมี Kevlar แล้วนะคะ ยังเพิ่มตรงนี้มาถ้าเป็นรุ่นเดิมมันจะเป็นสีดำนะ แต่นี้เพิ่มเป็นสีแดงเข้ามานะคะ Garnet Red นั่นเอง เพิ่มสไตล์ความสปอร์ตหรูหรานะคะสติกเกอร์ก็เป็นลายใหม่เหมือนกัน เดี๋ยวไปดูข้างในเพราะว่าเขาบอกว่าเบาะเนี่ยเป็นโทนดำแดงเหมือนเดิมแต่ดีไซน์ใหม่ค่ะ นี่ค่ะภายในของเรากับเจ้า X Series นั่นเองค่ะยังคงสไตล์ความเป็นสีดำแดงคุมโทนเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงพวงมาลัยนะคะคำว่า Isuzu แล้วก็จะเป็นชิ้นแต่งในรถนะคะ นี่ดำแดงแล้วก็มีมุมนั้นสติกเกอร์ X ด้วยนะคะ เพิ่มความ X นั่นเอง ส่วนเบาะค่ะ เป็นเบาะสีดำแดงเหมือนเดิมนะคะเบาะผ้าแต่ว่าอาจจะเป็นลายดีไซน์ใหม่นั่นเองนะคะ เพิ่มความพรีเมียมแล้วก็สปอร์ตเพิ่มเข้ามานะคะ โคตรเท่นี่เท่มากนะคะ มีความเป็นแบบปัก X เข้ามาทั้งสองเบาะเลย ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งข้าง เป็นไงคะ สีเทาใหม่เทา i-Line OPEC ของเรานะคะ สวยถูกใจไหมล่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นตัว X Series Highlander นี่ค่ะ นี่พี่ใหญ่ของเรานะคะ ต่อตรงนี้เลย ตัวนี้จะเป็น Highlander X Series นั่นเองนะคะ กระจังหน้านะคะเหมือนเดิมค่ะ สีโทนดำแดงนะคะ Garnet Red แล้วก็นี่เลยสเกิร์ตนะคะ เป็นลาย Kevlar ใหม่นั่นเองค่ะ นอกจากสเกิร์ตแล้วนะคะ ยังมีสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ลายใหม่ของคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมตัว X ตรงกลางนะคะ เพิ่มความเป็น X Series ให้เรา ตามมาเลยค่ะ ล้อยังเป็นขอบ 18 สีดำเหมือนเดิมนะคะ ดุดันสวยนะคะ เป็นดำเงาแล้วก็มีตัดสีแดงนะคะ ท้ายยังเป็นชุดแต่งนะคะ คงคอนเซ็ปต์เดิม นี่ ด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นของ 2023 นั่นเอง ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ของตัว X Series ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูภายในของกันนะคะว่าภายในเป็นยังไง นี่คือภายในของ X Series ของเรานะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ เป็น Coolmax สัมผัสนุ่มเหมือนเดิมนะคะเบาะ Coolmax เนี่ยลดการดูดซับความร้อน เพิ่มความสปอร์ตด้วยการเดินด้ายแดงเดินด้ายแดงแบบนี้นะคะ นี่ดำตัดแดงนะคะ แล้วก็มีการปักตัวโลโก้ X ตรงที่เบาะด้วยค่ะ และนี่คือบรรยากาศในงาน Isuzu D-Max Magic Eye นะคะ ใครที่อยากสัมผัสรถจริง อยากทดลองขับนะคะ สามารถแวะไปได้ที่ระยอง Isuzu Sales ทั้ง 2 สาขาค่ะ ก็คือสาขาระยองใกล้สี่แยกทับมานะคะ และก็สาขาปลวกแดงใกล้ตลาดสะพานสีนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย